สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคันตกปลาในรูปแบบสปิวนะครับ มาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นคันตกปลา เกล็ดนะครับ สปิวนะครับ อาชิโน่ โกสปาตันนะครับ ทางร้านนะครับมีขนาดตั้งแต่ 8 9 แล้วก็ 10 ฟุตนะครับ คันอาชิโน่โกสปาตัน นะครับ เป็นคันสปิวตกปลาเกล็ดนะครับ ที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ ตัวนี้ราคาถูกนะครับ ย่อมเยานะครับ สามารถนะครับซื้อครั้งละหลาย ๆ คันได้นะครับ เพราะทางร้านก็จัดส่งให้กับพี่ๆนะครับ ที่สนใจแล้วก็สั่งซื้อไปนะครับตกปลาในครั้งละหลาย ๆ คันนะครับ เปลี่ยนแนวจากตกปลาหน้าดินนะครับ ก็มาตกปลาเกล็ดนะครับ สปิวตกปลานิลนะครับ ทั้งอ่างธรรมชาติแล้วก็บ่อเหมา รวมทั้งแม่น้ำนะครับ คันสปิวตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับคร่าวๆนะครับกับสเปคตัวนี้นะครับ เจ้าคัน อาชิโน่ โกสปาตันนะครับ weight นะครับที่ให้มานะครับกับ balance ของคันตัวนี้นะครับอาชิโน่ โกสปาตันนะครับ weight สายที่ให้มานะครับ8ถึง16 ปอนด์นะครับ เป็น action medium นะครับ weight กลางๆนะครับ ตัวนี้อาชิโน่ โกสปาตันนะครับ เป็น weight กลางๆ weight สาย8ถึง16 ปอนด์ พี่ๆหลายๆคนนะครับที่ผมแนะนำแล้วก็ได้เคยใช้กับสายตัวนี้นะครับ ไม่เกิน 10 ปอนด์นะครับปลาผิดคิวนะครับ กับสายอย่างเช่นแม็กซิมานะครับ ตัวนี้ใส่สาย 10 ปอนด์สวายไซส์ 4 ไซส์ 5 โลแม็กซิมาทำได้ดีกับ action ของคันตัวนี้นะครับ ที่ smooth นะครับ สายไม่ใหญ่มากนะครับ คันอาชิโนโกสปาตันนี้ก็ นะครับ รับได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ กับปลาแม่น้ำบ่อเหมา นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ มีขนาดตั้งแต่ 8 9 แล้วก็ 10 ฟุตนะครับ เป็นคันกาไฟด้ามก๊อกเคลือบจากโรงงานนะครับรีซีฟูจิคันเรียวมากๆนะครับ คันเรียวมากๆนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะ มีขนาดตั้งแต่ 8 9 แล้วก็ 10 ฟุตนะครับ พี่ๆนะครับที่สนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ คันอาชิโนโกสปาตันสั่งซื้อกันเข้ามาได้ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ จะซื้อทีละหลาย ๆ คันก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ กับคันตัวนี้นะครับ ตกปลานิลนะครับปลาดุกนะครับ สวายยี่สกนวลจันทร์นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ กับคันตัวนี้นะครับ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ กับคันอาชิโน่โกสปาตันนะครับ คันสปิวตกปลาเกล็ดนะครับ ที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ